สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับช่อง Mark Ch นะครับ วันนี้ผมจะไม่เล่นแมปมีชื่อว่า Godzilla นะครับ ก็คือชื่อจริงๆมันก็คือเอาชีวิตรอดเออเอาชีวิตรอดจากชายผู้ถูกชุด Godzilla กลืนกินนั่นเองนะครับ ก็ไม่พูดทำเรื่องเกมครับกูไปเลยครับไปโอเคตัดภาพไปที่กูเข้าเกมเลยแม่ตัดภาพไปตอนกูอยู่ออฟฟิศไป
A few moments later.
โอเคครับก็มาที่เรียบร้อยนะครับก็หนึ่งมันจะสอนว่าซูเปอร์แฝงตัวอยู่ในนะครับอยู่ในเขต <laughs> ขอบเขตการคุ้มครองของสำนักงานหากเขาเห็นคุณให้วิ่งหนีไปเมื่อเวลาผ่านไปความวิตกกังวลของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเมื่อมันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบมันจะมีอะไรเต้นๆนะครับเราเราดูเช็คกล้องวงจรปิดเราจะมีความลดนะครับแล้วก็รอแผนที่มีห้องตู้เสื้อผ้าต่างๆซึ่งเป็นที่ปลอดภัยสำหรับการหลบซ่อนจากนะครับแต่อย่านานเพราะว่ามันจะเกิดอาการวิตกจะมาถึงนะครับโอเคครับก็ใช้เครื่องปั่นไฟอย่างไรจะทำไมไม่มาเรื่องเครื่องปั่นไฟไม่มีน้ำมันนะอย่าหัวแล้วคุณออกจะนี้โอเคครับโอเคแค้นไอ้เหี้ย
กูแค้นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอกูขอโทษด้วยด้วยคำหยาบนะครับคำหยาบผมน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมต้องมาใหม่
One eternity later.
เรารู้จัดการแล้วนะครับโอเคครับ
Hey, uh, Dory.
ไปต่อ
Welcome to the night shift.
ข้างหลังมีไหมไม่มีฮัลโหลไงอยู่นี่ไม่อยู่ครับต้องเก็บโปสเตอร์อันนี้อันนี้เหรอภารกิจกูเป็นภารกิจที่งงเงี้ยงมากเลยเจอสองครับเชี่ยกูตกใจหมดเลยเนี่ยกูตกใจมึงอย่ากวนนะเว้ยมึงอย่ากวนนะเว้ยมึงโดนเตะนะ
They never found the body. The studio buried it, moved on, and shut the place down. But rumors stuck.
ตื่นเต้นเลย
People say
ไม่เห็นมันนะตอนเนี้ย แคมซ้ายมี
Old dressing areas, weapon storage, rib cages, the usual. If you need to get on site, use those.
มันจะอ้อมไปทางขวา อะไรเนี่ย TikTok อะไรวะไม่รู้เรื่องเลย ของแค่นี้จะตา อืม มันจะตะโกนน้ำหาย โอ้โหที่กูกันรอบนี้ โอ้โหต้องเปิดไฟเลยครับ ไม่ต้องเปิดแล้วอันนี้แม่งดังเกิน ไม่ใช่ผมแทบไม่ได้ใช้นะ เนี่ย โอ้หวานเจี๊ยบครับ ไอ้เหี้ยมาเร็วก็ไม่ดีนะเว้ย เนี่ย โอ้โหมีโชคดีนะ เหี้ยตายอย่างสบายเลย มันมาเหรอ อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย โอ้ มาแต่ฟักเกอร์จริงๆนะครับ อืมไอ้เหี้ยกูตกใจเฉยแหละไอ้เหี้ยมึงตุ้งแฉกูเฉย เมื่อกี้แหมแม่ง กูไม่ชอบอย่างยิ่งเลยวะ อืมวันนี้ โอเคครับ ทำใจ เนาะตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตีสองเองไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยน่าเก็บเร็วเลย ต้องอยู่กับมันปี ต้องอยู่กับมันหลายชั่วโมงเลยนะเว้ย โอ้ easy เลยวันนี้ เราโมอิ่มๆนะครับ อืม ทำไมมันตื่นเต้นนะ ไม่ตื่นเต้นมันได้ มันอยู่หัวใจกูตุบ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 เลย โอเค โอ้แม่งจะห้าสิบแล้ว อ๋อจะสามารถจะแปดสิบนะครับ คิดเวลาอยู่คือเวลาตัวมันวิ่งมาก็ คือสนุกของมันนะครับแต่ไม่ หัวใจเราเต้นรัวๆนะ แต่ทีนิดเดียว จริงๆทำงานอันตรายนะ ยังไงมันก็น่ากลัวนะครับ ไปที่ ไปดูเลย ทำให้หัวใจมัน ใจเย็นๆนะครับลมๆค่อยๆ ไปไหน ใจเย็นๆนะครับ เย็นใจเย็น เวลามีเยอะครับ สามนาที อีก อีกนานเลย มันอยู่แถวไหนวะ อ๋อห้าสิบเอ็ดเร็วจังวะ อ๋อเจ็ดสิบอยู่ เฮ้ยเหี้ยมันอยู่นี่สัตว์กูไม่เห็น หัวใจกูก็เต้นนะเมื่อกี้อะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันอยู่แคมป์นู้น เมื่อกี้แม่งติดเฉยๆนะเมื่อกี้นี่กูแม่งกูตายแล้วนะ โอ้โหวิ่งไล่มันวิ่งหนึ่งนาทีนะ อีกนานครับต้องรอครับต้องรอ ไม่อยากออกไปเล่นนะไอ้เหี้ยกูเหลือสองชีวิตไอ้เหี้ยเหลือสามชีวิตกูไม่อันนั้น นะครับ อันนี้ผมดูก่อนว่า กูแม่งเหลือน้อยวะ สี่สิบอะ โอเคนะครับ หัวใจผมเต้นหนักแน่เลย มันไม่แม่งจะตาย พ่อมึงไอ้ควาย ตาทิพย์จริงๆ แม่งเอ้ยกูจะทำไงเนี่ย น้อยอ่ะ โอเคครับก็ต้องไป ให้ได้เลยนะครับ ต้องคิดในแง่ดีเอาไว้นะ แม่งอะ คือตอนนี้ผม เอ็มอยู่ห้องนี้ เห็นมาแล้วมาแล้ว ทำให้จิตใจผมสงบ มันต้องทำให้จิตใจกูสงบไม่ได้เลย ตอนนี้เนี่ย เนี่ยกูต้องมาชาร์จไฟอีกไง แม่งเอ้ยหลายนาทีเลย ห้าสิบวิห้าสิบห้าสิบห้าสิบ แปดสิบแปดสิบแปดสิบ แปดสิบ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  ไอ้เหี้ย อย่างนี้ กี่โมงแล้ววะกู ตัวนอนตัวนอน ตื่นเต้นตื่นเต้น มึงเสียงดังนะไอ้สัส ไปเกมไหนวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แตกไอ้เหี้ย
เอาแล้วครับเหลือหนึ่งชีวิตนะครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยยังแพ้แม่งนะกูกระทืบแม่งแล้วหรอกไอ้สัส โอ้แม่งติด
Run.
โอ้ในที่สุด โอ้แม่งเอ้ย หัวใจกูเต้นดึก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 อะเมื่อกี้อะ แม่งเอ้ยหัวใจจะวาย พอๆกับเกมนี้เนี่ย ก็เอาเป็นว่าก็จบ เพียงเท่านี้นะครับ ก็แบบนี้สนุกมากแล้วมีความ หลอนภายในตัวนะครับ ก็มีความรู้สึกถึงด้วยนะครับ ก็ เกมนี้ครับก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้กูด้วยนะ โอเค จะ กดแชร์ได้ปะ กูลืมบอกอะไรอย่างหนึ่ง กดไลค์อ่ะดีกว่าชักว่าว